โอเคครับผมสวยงามครับผมลุ้นแต้มต่อไปครับนะ เอาอีกแล้วอีกแล้วคันนี้คันนี้
ลอยเลยพ่อ
ก็ ขอสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะผู้ที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมช่างน้อยfishing นะครับ วันนี้ได้มาออกหมายคลองมหาสวัสดิ์นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ มากับน้องเปานะครับผมเช่นเคยครับผม วันนี้น้องเปาก็กำลังประกอบเบ็ดอยู่นะครับผม วันนี้ก็ได้สั่งเหยื่อน้ำพรมานะครับผม มือเก่า fishing ครับ ก็เคย test แล้วครั้งหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไป test อ่างเก็บ แต่ไม่ใช่บ่อทราย ก็ถือว่าปลาเข้าดีนะครับผม ก็โอเคครับผมขอตัวลงเบ็ดก่อนนะครับผม สำหรับเหยื่อนพรผมก็ไม่ได้อะไรกับนพรนะคือผมก็เป็น FC นพรก็ลองสั่งมา test มาดูนะครับผม ก็ผมก็เป็น FC ของนพรมา ก็พักหนึ่งแล้วนะครับ เห็นแกขายเหยื่อด้วยก็ลอง สั่งเหยื่อมาลองดูนะครับผม โอเคครับ ก็ขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมช่างน้อย fishing ครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่างน้อยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
เห็นพ่อนิดนึง ไม่เห็นแล้ว
มาแล้วครับผม
โอ้เป็นเส้นสวยเลย
อันนี้สวยๆเลยครับผมเหยื่อนพรทำงานแล้วครับ เดี๋ยวครับผม แต้มแรกครับผมเหยื่อของนพรมาแล้วครับ โอเคครับผมมาลุ้นแต้มต่อไปครับผมเมื่อกี้คันปุ๊บๆเลยครับ
พ่อมันก้อนเล็ก
นะครับผมสำหรับ เราใช้ตะกร้อ ปั้นเหยื่อนพรแล้วก็ใส่ เม็ดโฟมเล็กนะครับผม ขอชิโน่เบอร์ 0.8
เบอร์หนึ่ง มันเล็ก สวย
ไปแล้วครับผมใช้สวยเลยครับผม เห็นไหมเห็นพ่อไหม
ใหม่ ขยับมาอีกนิดนึง
ไปเลยครับผม
แล้ว
ใช้สวยเลยครับผม วัดนี่
ตะเพียนใหญ่
มาแล้วครับผม เทียนไซส์สวยเลยครับ
ใหญ่ ก็ของเงิน
โอเคครับผมรู้แต้มต่อไปครับผม
เราเจอกับเก้า
อ๋อเป็นตัวไอ้ เอาอีกแล้วเป้า
ทำไหนพ่อ เอาเลย ตะกู มีลูกหมาเลยปลาเนี่ย
ไปเลยครับผมตะโกนแต้มนะครับ
มันมีลูกหมาเลยเนาะ
โอเคครับผม
ปลาตกปลาแม่น้ำทีไรแล้วครับ
แต้มต่อไปครับ
มันกระดกเลย กระดกเลยฮะ มันติดขยะครับเลยเป็น ติดขยะเลยมันหนัก
ก็มาอีกแต้มนะครับผมตะโก
ขอไฟเสียงรถด้วยนะครับ
ก็ขออภัยนะครับผมเสียงรถดังหน่อย ตะโกมาอีกแล้วครับ
เพียงนะ นี่
ปลาทูครับผม
แล้วก็ปลาตะเพียน
โอเคครับผม
เราจบครับ
ดูแต้มต่อไปครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม เดี๋ยวปลานิลนะครับ โอเคครับผม เปาได้อะไรไหม ผมไม่ปิดหน้ารถ
กันผมด้วยผมได้2 แต้ม
ครับผม กำลังก็มาแล้วครับผม มาได้สวยครับผม โอเคครับลุ้นแต้มต่อไปครับ มาแล้วครับผมปลานิล แต้มหนึ่งครับผม สวยเลยนะครับผม ปลานิลปลานิล โอ้ โหคัน ก็ แล้วผมซักเกอร์มาอีกตัวนึง ว่าแล้วมันลึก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 อยู่
มีชักเกอร์มาไม่เห็นว่าอ่ะเห็นแล้วฮะ มีชักเกอร์มาอีกตัวหนึ่งฮะ <laughs> น่าจะตัวเดิมด้วยนะ
ปลาอะไร โอ้หลุด
ตะเกียงไซส์4 นิ้ว นี่ไซส์4 นิ้ว สวยเลย
ก็เที่ยง 15แล้วครับผมขอ ทานข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว โอเคครับผม เป้าแค่ อันนี้ก็มี ไก่ย่างหมูย่าง แล้วก็ แจ่วนะครับผม น้ำจิ้มแจ่ว ไก่ย่างครับผม ทานข้าวด้วยกันครับ
มาแล้วครับ เมื่อกี้คันกดเลย ปลาอะไรพ่อ ปลานิลนะปลานิลใหญ่ฮะ คันกดแล้วนะครับ
เอาละครับผม
ยังใช้สวยเลยครับ
สวยนะครับ ข้ายังไม่ได้อิ่มเลย ครับคุณเดินต่อไปครับ
กินข้าวยังไม่อิ่มนะ
เก็บได้สวยเลยครับ
ไปแล้วครับคันกดเลยครับ น่าจะปลานิลเนาะ ไม่นิลก็ชักเกอร์
เอาละครับผม สวยเลยครับผม
นะครับ
ครับผม ปลาใหญ่ครับผม อยู่ไหม ไปแล้วครับผมปลาตะเพียนมาโชว์กล้องนู่น กล้องอยู่ทางนู้น
ได้แล้วครับปลาตะเพียน3
เนี่ย
นิ้ว
ใจเย็นใจเย็นตักไหม ฮะ โอ้ คันได้ทิมเลยครับคันเล็ก โอเคครับผม สวยงามครับผมลุ้นแต้มต่อไปครับนะ เอาอีกแล้วอีกแล้วคันนี้คันนี้
ปลาล็อกเกอร์อีกแล้วนะครับ หมูมาพ่อ
เรื่องมาแล้วครับผม
มาแล้วครับ ขออภัยเสียงรถด้วยนะครับ มาแล้วคนเยอะแท้ คนเยอะจัง ปลาอะไรอ่ะ ปลานิล
โอ้ยสายโบ้นะครับผม
โอ้
ครับ
ว่าปลาอะไร นี่ปลานิลไซส์โบไซส์สวยเลยนะ ใหญ่สุดในวันนี้เลยนะฮะ5 นิ้ว
แล้วก็ฝ่ามือเลยนะผม แจ๋วแจ๋วครับผม โอเคครับมาลุ้นแต้มต่อไปครับผม
เดี๋ยว ครับ ปั๊บ ปั๊บ
เรามาอีกแล้วครับผมแต้มหนึ่ง นิน ใช้กำลังดีนะครับผม ใส่2-3แดดนะ <laughs> โอเคครับผมดูแต้มต่อไปครับผม ก็แบกใกล้จะหมดแล้วครับผมกดถ่ายช็อตเด็ดไม่ทันนะครับผม อยู่ไหมลูก ฮะ เดี๋ยว ก็มาอีกแต้มหนึ่งครับผม
จะเห็นนะฮะ จะเห็นตั้งแรกแล้วครับนี่ โอ้ ปลาอะไรฮะ เรามาลุ้นกัน ปลาตะโกครับ
ตัวก็ไม่ใหญ่นะครับแต่แรงเยอะ ตัดลอยเลย
ผมซูมเข้าไปตรงปลายเบ็ด ซูมเข้าไปในปลายเบ็ด มันจะไม่เห็นพ่อ เห็นแต่ตรงที่ปลายเบ็ด
อะไรครับผม ตอนนี้แต้มสวยเลยครับผม เดี๋ยวเข้ามาอีก ก็ฝ่ามือใหญ่นะครับ โอเคครับผม ครับผม โอเคครับผมรู้แต้มต่อไปครับผม
มาอีกแล้วครับอยู่ด้วย คันกดเลยนะครับ ใหญ่ไหมพ่อ ปลานิลเล็กครับ
กำลังดีครับผม
เข้ามาอีกนิดนึงพ่อ โอเคถึงพอดีเลย
ใส่ กำลังสองแดด ตัวอ้วนปักเลยครับตอนนี้ที่นี่
ถ้าปลานิลใช้นางฟ้าเลยนะครับ
น้องปลาก็มาอีกแล้วครับผม
ใช้นางฟ้า
ก็ไม่กินไกลนะครับผมตีใกล้ๆโอเคครับผม ไหนเอามือเทียบดิ ยื่นมือให้สุด
ห้ามนิ้วเลย นี่ครับปลานิลตัวที่สอง
ตีใกล้เลยอ่ะ
ได้ครับ
ชอบตกปลาแต่กลัวปลายักมือนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็6 โมง แล้วครับผมจะเก็บไปแล้วครับผมก็มาสรุปผลงานนะครับผม ก็ให้น้องเปายกมาสรุปผลงานกันนะผมว่ามีกี่แต้ม
ก็จะเป็นหลายหางนะ
ลากขึ้นมาเลย
โอ้ กินจัง
ส่วนมากก็ จะเป็นนินนะครับผม
จะเป็นปลานิลนะ
นิน1หาง2หาง3หาง4 5 6 7 8 9 10นิน10หางตะเพียนไซส์ใหญ่ ตัวนะครับผม ก็สรุปแล้วก็โอเคครับผม ก็
แล้วก็มีกระเห มาตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีประมาณ 2 ตะโก
มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ ทุกท่านครับผมที่เข้ามา
รับชม
รับชม และให้กำลังใจ ก็ขอ
การทำคลิปต่อนะ
ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ช่องไหนเปา
ครับ
ช่องอะไร
ช่างน้อยfishingครับ
เฮ้ยแจ๋ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วยนะครับ ช่างน้อยfishingครับ
แจ๋ว